ไอวิศ ยาสีฟันสมุนไพรโมเดิร์นเวอร์ชั่นเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ดาวิกา ไอวิศ ยาสีฟันสมุนไพรโมเดิร์นเวอร์ชั่นจัดงาน Grand Opening เปิดตัวพร้อมกิจกรรมอบอุ่นสุด Exclusive ตอกย้ำความสำเร็จของยาสีฟันไอวิศ โดยนายพิเศษอินทรครรชิตกรรมการบริหารบริษัทวิเศษแอนด์ไอจำกัดทายาทรุ่นที่ สี่ สายเลือดเดียวกับวิเศษนิยม ผู้สานต่อเจตนารมณ์พัฒนายาสีฟันต้นตำรับแผนไทย ผสมผสานนวัตกรรมสูตรธรรมชาติที่สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย โดยมีใหม่ดาวิกา โฮเน่ พรีเซนเตอร์ไอวิศ เฟิร์ส คณพันธ์ ปุ้ยตระกูล ข้าวตัง ธนวัฒน์ รัตนกิจไพศาล สองหนุ่มสุดฮอตจาก จี เอ็ม เอ็ม มาร่วมงาน และดาเอนโดรฟิน ศิลปินชื่อดังมาเปิดเพลง โชว์ตัวพรีเซนเตอร์ในงานนี้ด้วย
ใจมากที่ได้เป็นเกียรติมาแบบมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกภูมิใจมากๆ ด้วยผมไม่ต้องพูดว่าดีขนาดไหนนะคะไอวิศอยู่มานานมากๆแล้วอะค่ะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าแบบซื้อกันได้เยอะๆเลยนะคะ อุดหนุนกันเยอะๆ รับรองว่าใช้แล้วยิ้มสวย ฟันสะอาด ช่องปากแข็งแรงมากๆค่ะ
โอ้เพราะว่าทุกคนมี energy และมีรอยยิ้มที่รับรองได้ว่าผมว่า <coughs> อ่าผู้ที่ทุกคนได้ชมแล้ววันนี้ต้องกลับไปใช้ ไอวิศ แล้วก็มีกำลังใจที่จะยิ้มให้กันต่อไป โอ้จะตั้งทำสูตรยาสีฟัน ไอวิศ เนี่ยใช้เวลา สาม ปีกว่าจะทำสูตรได้อ่าฮะแล้วก็เอ่อเกิดมานี่ก็ปีครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวิเศษนิยมพอดี ก็มาทำแบรนด์ ไอวิศ ก็เป็นอ่าต้นกล้าใหม่ของวิเศษนิยมในเครือวิเศษนิยมความพิเศษของ ไอวิศ คือเป็นยาสีฟันที่ใช้สมุนไพรเท่าที่จะใช้สารสกัดสมุนไพรเท่าที่จะทำได้
ครับ
โดยที่พยายามสำหรับคนที่เอิ่มกังวลเรื่องสารเคมีเจือปนอ่ารับรองใช้ ไอวิศ แล้วอันนี้ไม่ต้องกังวล แล้วในส่วนของหลอดก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้ และ ไอวิศ ก็ได้อ่ารับรองจาก Elle Beauty Thailand Award ว่าเป็นยาสีฟันที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบสองอ่าไม่เราไม่เราไม่จำกัดอยู่ในขอบเขตว่าเป็นสมุนไพรไทยเท่านั้น ตอนนี้เราก็ ไอวิศ ก็จะเป็นสมุนไพรที่อยู่ในโซนเอเชีย เราเอามาใช้เท่าเท่าที่จะเราจะหาซอสอาของสมุนไพรที่ดีได้ เป็นอ่าวิสัยอ่าเป็นยาสีฟันที่อืม ไม่มีสารเคมีเจือปน แล้วก็รีไซเคิลได้อ่ะรักโลก
ครับ
ดีต่อใจและราคาราคาที่รักโลกเนี่ยส่วนใหญ่จะแพง เพราะฉะนั้นราคารักโลกอันเนี้ยราคาที่จับต้องได้ฮะ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าวิเศษนิยมกับ ไอวิศ เนี่ยก็มีความแบบ relate ความเป็นไทยมานานมาก ๆ แล้ว แล้วก็วันนี้ที่เลือกเพลงสองใจเพราะว่ามันมีความเป็น traditional ไทยผสมกับความสากลเข้าไปด้วย ก็ได้เป็นเพลงเปิดตัวของนางเอกของเราด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็พรีเซนเตอร์ของ ไอวิศ นะคะ แล้วก็เอ่อนอกจากนั้นก็คือวันนี้ก็ได้ได้เห็นการพัฒนาการของ ไอวิศ ที่แบบว่าทุกคนก็ได้มาแบบ ได้มาทดลองได้มาเจอแบรนด์ใกล้ชิด แล้วก็มาเจอศิลปินที่ชื่นชอบในวันนี้ด้วย
ค่ะ
จริงๆที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทาง ไอวิศ ครับที่ทำให้งานตรงนี้มันเกิดขึ้น ก็หวังว่าทุกๆคนนะครับจะ ลองเปิดใจและใช้ ไอวิศ กันนะครับ อย่างที่พี่บอกเลยครับว่า packaging เนี่ยเขารีไซเคิลได้ แล้วก็ตัวตัวยาสีฟันเนี่ยเป็นตัวที่เป็นสมุนไพรครับ ก็ไร้สารกันไร้สารแน่นอนครับ
ครับ ช่อง
เอ่อช่องทางการจัดจำหน่ายต้องก็มีวัตสัน โกเม่มาร์เก็ต ท็อปส์ แล้วก็ฟู้ดแลนด์แล้วก็มีห้างชั้นนำอีกทุกๆหลายๆหลายๆห้าง แล้วก็ ลาซาด้าช้อปปี้ได้หมดเลย แล้วก็ก็จะมีช่องทางใหม่ TikTok ด้วย
ขอฝาก ไอวิศ ด้วยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ดีมากๆ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ ไอวิศ เนี่ยมาดูแลรักษาเหมือนแบบว่าช่องปากของทุกๆคนนะคะ ก็ขอฝาก ไอวิศ ด้วยค่ะ